สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เปิดมานะเห็นกล่องเครื่องประดับแบบนี้นะคะ ทุกคนซึ่งเป็นกล่องเครื่องประดับที่โอใช้เป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ไปทำงาน การใส่ไปออกงานไปงานปาร์ตี้ไปสังสรรค์นะคะ หรือไม่ก็เป็นใส่ตามปกติทุกวันนะโอจะเป็นคนที่ใส่เครื่องประดับเป็นประจำนะ ไม่ว่าจะเป็นต่างหูนะคะสร้อยคอนะคะ หรือว่าก็เป็นแหวนนะคะ ก็หลายๆอย่างนะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งกล่องนะโอมายกมาให้ดูแค่หนึ่งกล่องเนาะนะที่จริงก็มีข้างบนแต่คงไม่ยกมาให้ชมทั้งหมดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกล่องนะคะ วันนี้นะมีโอกาสดีๆนะคะ เป็นวันหยุดที่เราไม่ได้ใช้ต่างหูเลยนะ เป็นช่วงโอกาสที่เหมาะสมมากๆเลยที่เราจะนำกล่องเครื่องประดับของเรานะมาทำความสะอาดนะคะ มาล้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินแท้เงินเทียมเงินเครื่องประดับธรรมดานะคะโอ้จะนำมาล้างทำความสะอาดนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราจะล้างเครื่องประดับที่เรามีในกล่องของเราในห้องของเราในบ้านของเรานะ หรือว่าเครื่องประดับที่เราใช้เป็นประจำนะคะ เราจะมาดูว่าเราล้างแบบไหนนะคะ ถึงจะทำให้เครื่องของเราเงาขึ้นมานะ เครื่องประดับของเรามีชีวิตชีวาขึ้นมา หรือว่ามีความสะอาดสะอ้านขึ้นมากยิ่งขึ้นนะ โดยที่เราไม่พึ่งน้ำยาทำความสะอาดเครื่องเงินหรือว่าเครื่องประดับเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประยุกต์ใช้จากของที่มีอยู่ในครัวนะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ในส่วนของเครื่องประดับนะคะ ที่โอนำมาล้างทำความสะอาดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นต่างหูนะ ซึ่งเป็นหลายๆคู่จะเป็นคู่โปรดของโอ คู่ที่โอใช้ประจำแต่ด้วยความที่เขาเริ่มหมองแล้วนะคะ แล้วก็ ไม่แน่ใจทุกคนเห็นตามไฟไหม เขา จะเป็นมีคราบดำๆนะคะ หรือไม่ก็มี คราบอาจจะเป็นสนิม หรือไม่ก็อาจจะเป็นความหมองจากคราบเหงื่อคราบใครของเรา หรือไม่ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าทุกคนมองเห็นหรือเปล่านะ แล้วก็คู่นี้เหมือนกันนะทุกคน นะคะ บางคู่จะเป็นเงินแท้นะคะ บางคู่จะเป็นแค่เครื่องประดับที่เป็นเงินส่วนผสมเล็กๆน้อยๆด้วยความที่อยู่ที่นี่นะต่างประเทศเขาจะนิยมเขาจะไม่ค่อยนิยมใส่ทองนะที่เป็นทองคำแท้นะ นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องประดับที่มีขายตามร้านเครื่องประดับทั่วๆไปนะ ก็จะเป็นมีส่วนทั้งเงินแท้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป หรือไม่ก็เครื่องประดับธรรมดาราคาถูกอะไรก็ว่ากันไปนะ เราไม่เราไม่ได้ใส่ของที่แพงมีราคาอะไรมากมายนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเงินนะ โอซื้อมาตอนนั้นเขาบอกว่าเงินเก้าสิบ เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นี่แหละโอจำไม่ได้แล้วคือนานมากเลย แต่ตอนนั้นที่โอใส่ทุกคนค่ะเป็นมีความเป็นเงินมากเลยนะ นะคะผ่องขาวผ่องเป็นเงินจริงๆนะตอนนี้ดูจะทุกคนสภาพคือ เยินมากๆเลยนะ เป็นสีไม่แน่ใจว่ากล้องมันไม่ซูมเนาะนะ อ่ะโอเคเห็นไหมคะมีความดำเกิดขึ้นแล้วนะเราก็เลยไม่รู้ว่าสรุปก็คือดำเพราะไม่ใช่เงินแท้หรือว่าดำเพราะเราไม่เคยทำความสะอาดเลยเก็บไว้ในกล่องอย่างเดียวหรือไม่ก็บางทีเราอาจจะเผลอไปวางปนกับเครื่องประดับชิ้นอื่นแล้วทำให้สีเขาตกเขากัดกันหรือเปล่าเราเราไม่แน่ใจเนาะวันนี้โอจะมาลองทำดูนะว่า มันจะดีขึ้นไหมยกตัวอย่างเช่นแหวนวงนี้แล้วกันนะตอนที่ใส่สวยงามมากเลยนะทุกคนเป็นความมีความเงาเป็นเงินมากๆเลยแต่ตอนนี้คือใส่โอไม่ใส่เลยเพราะว่ามันด้วยความที่น้องเขาดำมากมายเลยนะวันนี้จะถือโอกาสมาลองเลยนะกันนะ ก็จะมีหลายอย่างที่เป็นเป็น นะคะมีสีเงินผสมสีที่เป็นทองทองแดงอะไรประมาณนั้นหลายๆอย่างที่เป็นเครื่องประดับนะคะเนาะโอ้ยกล้องไม่ซูมให้เลยนะทุกคนเนาะนะคะแต่แหวนวงนี้ก็จะเป็นเงินแท้นะทุกคนแต่เขาไม่มีความเงาแล้วแหละ หายไปหมดแล้วอันนี้ก็เป็นเงินนะคะเงินแท้ซื้อมาจากร้านเงินแท้นี่ซื้อมาจากเมืองไทยเลยนะ เขาบอกว่าเงินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่โอไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็มองไปเยอะแล้วนะโอไม่รู้นะคะว่าการที่โอไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องเงินนะโอเลยไม่รู้นะคะไม่ไม่ทราบเลยนะคะใครที่ทราบก็ ช่วยแจกแจงมาด้วยนะช่วย นะคะชี้แนะมาด้วยนะแต่โอจะทำ ในลักษณะที่ใช้วัสดุอุปกรณ์ในบ้านนะมาลองทำดูนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ผลไหม นะคะดูสิคะมันบางทีมันจะมีหลายคู่ยกยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแค่บางคู่นะคะ นี่ก็คือมีความหมองมากเลยดูทุกคนโอ้เยินมากๆเลยนะ ก็ไม่รู้แหละถ้าเผื่อว่าเขาไม่มีความเงาหรือความสว่างมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นการล้างทำความสะอาดเครื่องประดับที่เราใช้เป็นประจำละกันเนาะนะคะเราไม่ได้หวังให้เขาเอี่ยมอ่องอรไทยเหมือนซื้อมาใหม่ๆหรอกนะคะแต่เราจะมาลองทำดูโอ้ยกล้องไม่ซูมเลยนะจ๊ะ โอเคก็จะประมาณนี้เราจะให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงเดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ซูมเลยจ้ะ นะ ต่อมาก็คือน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าธรรมดาแล้วก็ผงฟูนะคะผงฟูที่ใช้ในการอบขนมนะคะ นะคะเทลงไปเลยนะ อาจจะใช้เป็นแบบข้นๆก่อนนะคะก็ได้เนาะใส่น้ำนิดหน่อยหรอกข้นๆแล้วก็ใช้แปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้ว ก็ได้นะคะมาขัดๆลองดูก่อนแล้วค่อยนำไปแช่นะดูลองแบบนี้ดูก่อนนะคะ คนๆให้เข้ากันนะคะ อ่าคนเข้ากัน แล้วก็โอจะใช้ต่างหู อีกข้างหนึ่งนะลงไป แช่น้ำไว้ แช่ในนี้นะโอจะลองประมาณยี่สิบนาทีนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือน้ำอัดลมนะที่เราทำให้ดูเมื่อกี้นะ น้ำอัดลมกับต่างหูคู่อ่าด้านแรกนะข้างแรกนะคะแล้วก็อีกด้านอีกข้างหนึ่งนะเรามาใส่ในผงฟูกับน้ำเปล่านะคะ สองวิธีนะเดี๋ยวเราลองแบบนี้ก่อนนะคะต่อมานะคะน้ำเปล่าเหมือนกันนะคะเราจะใช้น้ำยาเช็ดกระจกนะคะเราจะผสมน้ำยาเช็ดกระจกลงไปกับน้ำเปล่ามาดูกันนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ ผสมกันแล้วนะใส่ต่างหูเข้าไป ข้างหนึ่งนะคะ นี่ก็คือน้ำยาเช็ดกระจกผสมกับน้ำเปล่านะคะ ส่วนแก้วนี้นะคะเป็นน้ำยาเช็ดกระจก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่ไม่ผสมน้ำเปล่าเลยเนาะโอจะลองทั้งสองแบบ นั่นก็คือเข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะคะเข้มข้นในสูตรของ น้ำยาเช็ดกระจกนะคะ เปรียบเทียบกันเลยนะคะแก้วต่อมานะคะเป็นน้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่นผสมกับนี่น้ำยาล้างจานที่เรามีในบ้านนะคะเอาน้ำยาล้างจานผสมลงไปในน้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่นนะคะโอได้ผสมกับน้ำยาล้างจานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็ จะหย่อนต่างหูของเราลงไปนะ จะแช่ไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ หรือถ้าใครอยากให้ได้ผลยิ่งขึ้นบางคนนะโออ่านเจอในอินเทอร์เน็ตบางคนเขาแช่เป็นชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงเลยนะทุกคนแต่ว่าจะลองยี่สิบนาทีก่อนนะคะบางท่านถ้าอยากลองนานๆเพื่อให้เขาได้ผลมากยิ่งขึ้นก็ลองนานยิ่งขึ้นก็ได้นะแต่วันนี้เราจะลองแค่ประมาณยี่สิบนาทีดูนะคะว่าได้ผลไหมนะคะโอเคนะคะหลังจากที่เราได้ แช่ไว้แล้วประมาณยี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะทุกคนก็ อันนี้ในน้ำอัดลมนะคะอันนี้ใน น้ำยาเช็ดกระจกนะคะน้ำยาล้างกระจกนะคะ แล้วก็ผสมน้ำด้วยส่วนตัวนี้เป็นน้ำยาเช็ดกระจก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้ผสมน้ำนะคะส่วนตัวนี้ก็คือผงฟูนะคะที่ใช้ในการอบอาหารผสมน้ำนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาล้างจานผสมน้ำอุ่นนะคะ เนาะนะคะแล้วโอก็เตรียมไว้ด้วยนะคะโอจะมาลองใช้ยาสีฟันร่วมด้วยเดี๋ยวเรามาลองทีหลังนะเดี๋ยวมาดูผลก่อนอันดับแรกนะเรามาดู ในตัวที่เป็นน้ำอัดลมนะคะ น้ำอัดลมล้วนเลยนะไม่ได้ผสมน้ำนะ เห็นไหมคะผลก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นที่น่าพอใจนะคะเพราะว่าในส่วน นะคะเพราะบางอันสนิมก็ได้หลุดออกไปเพราะว่าต่างหูเม็ดนี้นะคู่นี้ข้างนี้นะจะเป็นลักษณะที่แบบข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ สีออกเข้มๆสีน้ำเงินนะส่วนวงตรงกลางนี่จะเป็นออกสีทองนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นแบบนี้นะ มันไม่ได้เป็นเครื่องเงินเป็นสีเงินเลยซะทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นเขาก็จะประดับมาแบบนี้นะคะแต่ว่าถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะเพราะข้างหลังเราก็ถือว่าเป็นล้างไปด้วยในตัวเพราะส่วนส่วนที่เป็นขาของต่างหูนะคะก็ถือว่าสะอาดแล้วด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาแช่น้ำเปล่านะคะล้างน้ำเปล่าออกนะแล้วก็จะ มาพักไว้นะคะ ทิชชู่เดี๋ยวเราจะซับอีกทีนึงนะต่อมานะคะ มาในส่วนของน้ำยาเช็ดกระจกนะคะยาเช็ดกระจกผสมน้ำนะคะ ในแต่ละตัวนะคะถ้าตัวไหนเราไม่พอใจนะคะเราสามารถใช้แปรงสีฟันที่เราไม่ได้ใช้แล้วแบบนี้นะคะ มาถูๆอีกรอบนึงนะคะเมื่อกี้โอก็ลองลืมถูนะคะ เป็นน้ำอัดลมเดี๋ยวลองถูใหม่ก็ได้นะ แบบนี้นะคะ จะมีความเป็นฟองเข้ามาด้วยนะคะ ด้วยความที่เราขัดขัดขัดนะคะทุกคนเห็นไหมคะ ขัดขัดขัดนิดนึงนะคะตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นสีเงินซะทีเดียวนะตอนที่ซื้อมานะ แต่เราก็ไม่รู้แหละมันไม่ใช่เครื่องเงินแท้นะบางทีก็ไม่ใช่เครื่องประดับที่เป็นเงินแท้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอันไหนเป็นเงินแท้เงินเทียมอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราไม่รู้นะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้นะคะ บางทีก็อาจจะเคลือบสีสีเงินมาแค่นั้นก็เป็นได้นะคะ นะคะเราก็ล้างน้ำ เปล่านะคะ แล้วก็ ซับน้ำไว้นะคะ เดี๋ยวมาขัดใน ตัวของน้ำอัดลมก่อนนิดนึงนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรนะคะ จากเมื่อกี้เลย นะคะ ถ้าใครอยากได้ผลนะคะ อาจจะใช้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ว่ากันไปนะแต่โอลองให้ดูนิดๆหน่อยๆถือว่าเป็นการทำความสะอาดเครื่องประดับไปในตัวนะคะ ผลออกมาอาจจะได้ผลที่น่าพอใจหรือว่าแต่อย่างน้อยมันก็สะอาดขึ้นแหละนะคะ นะคะต่อมาเราจะมาดูในส่วนของน้ำยาเช็ดกระจก ที่เราไม่ได้ผสมน้ำเลยนะคะ นั่นเลยทีเดียวนะคะ ต่างหูคู่นี้นะผมก็ชอบใส่เป็นประจำเลยนะคะ ใส่เป็นประจำเลยนะแต่ด้วยความที่เขาหมองแล้วนะมีสีเข้มนะอาจจะเป็นเพราะสนิมจะไม่ใช่สนิมหรือว่าเป็นคราบเหงื่อคราบอะไรก็ตามที่มันสีมันเริ่มหลุด แล้วไม่สวยงามเราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่แล้วนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ใส่นะคะ วันนี้ก็ถือโอกาส เคลียร์นะคะออกมาจากกล่องแล้วก็มาล้างทำความสะอาดมาขัดแล้วกันนะคะเพราะเราจะทำวิธีวันนี้ที่เราทำก็คือเราไม่ได้พึ่งน้ำยา ล้างเครื่องประดับหรือว่าน้ำยาล้างเงินเลยนะเราใช้จากของที่มีในบ้านนะคะ นี่นะคะ จะให้ดูเปรียบเทียบกันเดี๋ยวซับน้ำซับผ้านิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ที่โอถืออยู่นี้ก็คือน้ำยาเช็ดกระจกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะส่วนอีกข้างนี้จะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกที่ ผสมน้ำนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะเปรียบเทียบนะคะ เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวนะคะ เอาที่เป็น น้ำยาเช็ดกระจก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถือว่าเงาขึ้นมาเลยทีเดียวนะทุกคนทีนี้โอก็จะใส่ได้แล้วนะจะได้ใส่ต่างหูคู่นี้แล้วแหละทีนี้นะคะเพราะว่าเขาสวยขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็น ในส่วนของที่ผสมน้ำเปล่านะ โอถือว่าโอพอใจมากๆเลยนะ เพราะว่าเขามีความเงาขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ไม่มีความหมองคล้ำเหมือนตอนแรกแล้วนะคะ สวยทีนี้จะได้ใส่แล้วแหละทีนี้ต่อมานะเดี๋ยวเรามาลองในส่วนของผงฟูนะคะผงฟูนะคะ ถือว่ามีความแตกต่างมากเลยทีเดียวนะเอาขึ้นมานะคะแล้วก็ขัดขัดนิดนึง สังเกตในน้ำนะทุกคนในน้ำเขาจะมีที่เป็นจุดๆสีดำเยอะแยะเลยนะคะเป็นจุดสีดำๆเยอะแยะเลยนะคะด้วยความที่เขาเป็นผงฟูสีขาวนะถ้าเราแช่ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่า เขา มีความที่ เอาเขากัดเอาสิ่งที่สกปรกเป็นคราบจุดดำๆออกเยอะแยะเลยนะที่ทำให้เกิดความหมองในต่างหูของเรานะคะ อ่านะคะ แช่น้ำนิดนึงนะล้างน้ำ นะคะ แล้วก็ ซับน้ำนะซับผ้านะ ถือว่าชอบเลยทีเดียวนะเขามีความเงานะทุกคนเงาขึ้นมาเลยนะคะ สังเกตได้เลยว่าแตกต่างมากนะ กล้องอยู่ไหนอ่านี่นะคะ เขามีความเงามากกว่าข้างที่แช่ในน้ำอัดลมนะ นะคะโอ้มีความเห็น เห็นเม็ดเม็ดเพชร <laughs> จะว่าเพชรก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เพชรนะอ่าถือเป็นว่าเพชรที่เขาประดับมาแล้วกันนะรอบนอกก็จะมีความสีดำตรงกลางก็จะเป็นสีออกเหลืองทองเหมือนที่โอบอกนะแต่เขามีความเงาและก็สวยงามมากกว่าข้างที่แช่ในน้ำอัดลมนะคะเป็นที่พี่พอใจนะโอจะได้ใส่ข้างนี้ด้วยนะคะโอชอบชอบนะคะทุกคน นะคะโอได้ทำการล้างด้วยทำความสะอาดตรงส่วนที่เป็นขาของต่างหูด้วยนะถือว่าได้ทำความสะอาดไปในตัวนะคะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของน้ำยาล้างจานนะคะกับน้ำเปล่านะคะ ขัดขัดขัดนะคะไหนๆก็ไหนๆก็ขาดไปเลยนะคะในส่วนที่เป็นขาของต่างหูด้วยที่เราเสียบเข้าไปในรูหูของเรานะคะจะได้ถือว่าเป็นการล้างทำความสะอาดด้วยนะคะ ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรไปในตัวด้วยล้างๆไปด้วยนะบางคนไม่ค่อยแทบไม่ได้ออกจากกล่องนะคะจากกรุนะคะก็ว่าได้กรุไม่ได้ออกจากกรุมาขัดทำความสะอาดเลยทีนี้ก็ถือโอกาสออกมาล้างสาวๆท่านไหนที่ชอบใส่ต่างหูนะคะก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราจะมาทำความสะอาดต่างหูของเรานะคะมันที่มีเวลาแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ที่เราหยุดงานแบบนี้เราก็มีโอกาสที่จะมาล้างเครื่องประดับของเรานะโอเป็นคนหนึ่งคนที่ชอบใส่ต่างหูมากเลยไม่ว่าจะเป็นออกงานออกปาร์ตี้หรือไม่ก็ใส่ต่างหูไปทำงานนะคะ หรือไม่ก็ใส่เป็นประจำทุกวันก็ว่าไปแล้วแต่โอกาสที่เหมาะสมนะคะเห็นไหมคะ อ่าก็จะมีความเงาเกิดขึ้นนะคะ เงาแวววับมากขึ้นกว่าเดิมคู่นี้นะซื้อมาจากเมืองไทยเขาบอกว่าเป็นเงินแท้นะเราก็ ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่ว่าด้วยความที่เงินแท้เหมือนที่เพื่อนๆรู้เพื่อนๆทราบนะคะว่า ท่านที่ มีความรู้เรื่องเครื่องเงินอาจจะรู้นะคะ นะคะบางทีเงินแท้ไม่จำเป็นที่จะต้องแวววับขาวไปเลยทีเดียวบางทีอาจจะขาวด้วยความที่เขาไปชุบสีเงินก็ว่าได้แต่ด้วยความที่เขาบอกว่า เงินแท้ก็จะมีไม่ใช่ว่าจะเป็นสีที่ขาวแบบวิ่งวิ่งไปเลยซะทีเดียวนะนะคะ อย่างนี้นะ ข้างนี้ก็เป็นเงินแท้นะเขาบอกว่าเงินแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ไม่รู้ยังไง นะคะ ถือว่าเป็นที่พอใจโอทีนี้โอก็จะได้ใส่แล้วนะคะ ติ๊งติ๊งติ๊งนะ ใส่เป็นนู่นเป็นนี่ได้แล้วนะ สวยงามนะคะ อ่า คู่ที่ยกมาเป็นตัวอย่างวันนี้ก็จะมีแค่บางบางบางคู่บางบางอันบางอย่างนะที่ เหล่านี้พวกพวกนี้โอยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวเสร็จแล้วถึงจะไปล้างทีละอันละกันนะ ก็จะมีกล่องข้างบนอีกแต่เอาเอาส่วนนี้ก่อนละกันมันจะเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็เรายังไม่ได้เริ่มทำการใช้ยาสีฟันเลยต่อไปเราจะมาลองด้วยการใช้ยาสีฟันนะนี่ก็ใส่น้ำเปล่ามาแล้วในถ้วยนี้นะ จะลองยาสีฟันเลยนะ เอาอันไหนดีเอา เป็น นี่นะคะแหวนวงนี้ นี่นะคะ แหวนวงนี้นะเป็นเงินแท้ซื้อมาจากเมืองไทยนะ เห็นไหมคะเขามีความที่เยินมากๆเลยเป็นความที่เป็นมีคราบดำๆคราบที่มนมนมองมองๆที่ไม่เสมอไม่เรียบความสวยไม่รู้อะมันมันเป็นที่ มันไม่สวยแล้วมันไม่วาวไม่ขาวไม่สวยแล้วอาจจะด้วยความที่เขาชุบมาหรือเปล่าเราไม่รู้เรามองไม่เป็นเดี๋ยวเราจะมาลองใช้แล้วกันนะค่ะเราจะแช่เป็นน้ำก่อนแล้วกัน เราก็จะบีบยาสีฟันนะคะ มานิดนึงเรายังไม่ลองเยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวนะคะลื่นลื่นลื่นนะ สมน้ำนิดนึงแล้วก็ขัดนะ ขัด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 เลยนะจ๊ะ อันนี้โอลองสูตรนี้ก่อนสูตรยาสีฟันก่อนถ้าไม่ได้ผลโอจะลองสูตรอื่น นะคะเท่าที่ทำมานี้โอพอใจกับในส่วนที่เป็นน้ำยาล้างจานผสมกับน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็นผงฟูนะคะผสมน้ำเปล่าผงฟูที่ใช้ในการอบอาหารนะ หรือบางท่านอาจจะใช้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะโซดาเบกกิ้งโซดานะคะ นะคะแต่เบกกิ้งโซดาก็น่าจะอารมณ์ผงผงฟูนี่แหละนะคะ โอก็เลยใช้ผงฟูอบอาหารที่มีในบ้านนี่แหละนะคะเพราะเรามีเยอะนะโอจะลองใช้ จะลองทำสูตรนี้ก่อนที่แบบใช้ยาสีฟันขัดนะคะ ลองดูก่อนถ้าไม่เป็นที่พอใจว่าจะไปแช่ใน ผงฟูของเรานะจ๊ะ ลองสูตรนี้ก่อนนะขัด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 นะจ๊ะที่จริงนะเขาบอกว่าขัดเราก็แช่นิดนึงใน บางคนก็ขัดแบบนี้แล้วก็บีบยาสีฟันใส่ในถ้วยนี้ด้วยเราก็แช่ลงไปนะคะ แล้วแต่ใครที่จะลองทำดูนะโอจะลองแช่นิดนึงด้วยเดี๋ยวขัดขัดนิดนึงโอจะแช่นะคะ จะลองยี่สิบนาทีเหมือนกันไม่ลองแบบชั่วโมงสองชั่วโมงที่เหมือนที่คนอื่นเขาทำหรอกเนาะนะรู้สึกว่ามันนานเกินไป <laughs> ไม่มีความอดทนรอนะ ขอแค่ยี่สิบนาทีนะ นะคะขัดไว้นิดนึงแล้วก็จะแช่ในน้ำที่ เป็นอย่างนี้กันน้ำแช่ในนี้ก่อนแล้วกันนะ ใครที่จะใช้น้ำอุ่นก็ได้ไม่เป็นไรนะใช้น้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาก็ได้แต่ตรงนี้โอใช้น้ำธรรมดานะคะ โอเคนะเดี๋ยวประมาณ ยี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามารอดูผลกันอีกทีนึงนะคะ โอเคนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีผ่านไปแล้วนะ เราจะมาทำการขัดอีกรอบหนึ่งนะ ที่เรา ใช้ยาสีฟันนะคะ อุ๊ย ถือว่าเออสีเขาสว่างขึ้นมาเลยทุกคน อ้าวเขาเพิ่งสังเกตเห็น อ้าว เขามีความเงาใสขึ้นมาแล้วนะทุกคน เพื่อนๆเห็นไหม มีความเงาขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ มาเห็นไหม ถือว่ายาสีฟันได้ผลอยู่นะทุกคน นะคะ สวยสวยสวยเป็นที่พอใจเดี๋ยวขัดข้างในด้วยนะ คราบเหงื่อคราบใครคราบสนิมเผื่อมีสนงสนิมอะไรก็ว่ากันไป แต่เขาก็บอกว่าเป็นเงินแท้นะโอก็ไม่ทราบนะคะ อืม นะคะสับนิดนึงสับกระดาษทิชชู่นิดนึงนะ เห็นไหมทุกคน มีความ เงาขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะมีความเงาขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ มีความเงาขึ้นมาเลยนะคะ จากที่เมื่อกี้ เขาจะเป็นหม่นหม่นสีหม่นหม่นปนกับ สีดำๆนะคะ เป็นเหมือนเขม่าเป็นอะไรสักอย่างเป็นความหมองๆอ่ะเขาดูไม่สว่างเลยเมื่อกี้นะ แต่เราขัดแค่ยาสีฟันก็ได้ผลแล้วนะ ด้วยความที่แหวนวงนี้เขาบอกว่าเป็นแหวนเงินแท้ที่โอซื้อมาเป็นแหวนเงินแท้นะ นะคะ นะคะก็อุ้ยชอบนะทีนี้ก็จะได้ใส่แล้วนะปกติก็จะอยู่นิ้วนางอย่างนี้นะคะปกติจะอยู่บนนิ้วแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะตอนนี้ด้วยความที่ไม่ได้ใส่นานแล้วเพราะว่าเขามีความหมองเรายังไม่ได้ทำความสะอาดก็เลยได้โอกาสเดี๋ยวโอจะนะคะ ก็ที่จริงก็พอใจแล้วแหละไม่อยากแช่ใน น้ำผงฟูอีกแล้วแต่ก็จะลองดูเผื่อเขาจะได้ผลมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวจะลองแช่ในผงฟูเห็นไหมคะตรงนี้เขาจะประดับด้วยความที่เป็นเพชรนะเพชรอีกแล้วเพชรอีกแล้วนะคะ เขาจะมีเม็ดดำๆตรงนี้นะคะข้างๆตรงนี้ด้วยนะคะ เขาไม่ได้เป็นสีเงินขาวเลยทีเดียวนะคะ แต่โอก็ถือว่าพอใจแล้วอะ แค่ทุกคนเห็นไหมคะแค่ยาสีฟันก็ถือว่าพอใจแล้วนะคะ อืมเป็นที่พอใจมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะโอได้ทำการล้างเครื่องประดับนะให้ทุกคนได้ดูในลักษณะที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมนะคะจากน้ำยาเช็ดกระจกผสมน้ำน้ำยาเช็ดกระจกธรรมดาแล้วก็ผงฟูที่ใช้ในการอบอาหารอบขนมนะคะหรือไม่ก็น้ำยาล้างจานผสมน้ำอุ่นนะคะส่วนตรงกลางก็คือน้ำเปล่าธรรมดาน้ำอุ่นธรรมดาที่โอจะ นำมาใช้ในการล้างเครื่องประดับอีกทีนึงนะคะแล้วก็ในส่วนของยาสีฟันนะที่โอทำให้ดู ถามความรู้สึกของโอนะคะโอชอบยาสีฟันนะคะยาสีฟันหนึ่งละสองก็คือผงฟูนะเขามีความขาววิ่งขึ้นมาแล้วก็ใสกิ๊กขึ้นมาเลยนะในส่วนของเครื่องประดับต่างหูที่เราแช่ลงไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็น้ำยาล้างจานจุดหนึ่งนะคะอีกอันหนึ่งก็ชอบเหมือนกันชอบสามตัวนี้นะคะที่ที่โอถือว่าได้ผลนะตัวนี้ก็ไม่ได้ว่าแย่เลยทีเดียวนะคะเห็นไหมคะทุกคนโอเอาเครื่องประดับที่โอยังไม่ได้ทำนะเอามาแช่ทิ้งไว้นิดหน่อยก็จะขัดขัดขัดนิดนึงนะคะ หลายๆตัวนะขัดขัดขัดนิดนึงนะเขาก็ไม่ได้แย่นะในส่วนของน้ำยาเช็ดกระจกนะเขาก็มีความขาวขึ้นมาเหมือนกันนะมีความใสกิ๊กวิ้งขึ้นมาเหมือนกันนะแต่ด้วยความที่มันไม่ว้าวเท่าไหร่นะคะโอก็เลยชอบในในส่วนที่เราแช่ลงไปแล้วเรามาขัดขัดอีกรอบหนึ่งแล้วมีความว้าวมากยิ่งขึ้นโอก็เลยชอบในสามตัวนะคะนะคะแต่โอคิดว่าได้ผลทุกตัวนั่นแหละแต่ว่านะคะเดี๋ยวทุกคนค่อยไปลองทำดูแล้วกันนะคะตามความชอบของทุกคนนะใครมีอันไหนมีแค่น้ำยาล้างจานมีน้ำยาเช็ดกระจกใครที่ไม่มีผงฟูก็ลองทำดูในส่วนของน้ำอัดลมนะโอมีความรู้สึกว่าเฉยๆอ่ะไม่รู้สินะคะโอ้ลองแช่ดูมีความรู้สึกว่ามันเฉยๆไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะ นี่นะคะโอก็จะ จะค่อยๆนำเครื่องประดับของโอนะคะทำต่างหูนำต่างหูตำสร้อยคอนำแหวนมาค่อยๆขัดนะคะทำความสะอาดนะแต่ค่อยๆทำไปนะนะคะก็ถือว่า ชอบในระดับหนึ่งที่เรามาลองมาทำความสะอาดดูนะคะชอบแล้วแหละนะคะนี่ก็คือเป็นเงินแท้เหมือนกันเป็นแหวนนะคะ แหวนเงินแท้นะคะก็มาลองทำความสะอาดดูนะโอเคนะเดี๋ยวโอจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะขอบคุณทุกคนที่มารับชมเดี๋ยวโอจะถ่ายรูปแล้วก็ทำ อ่าเป็นข้อแตกต่างเพื่อนๆดูนะแต่ถือว่าเพื่อนก็เห็นแล้วแหละเมื่อกี้นะคะว่ามันมีความแตกต่างมากเลยนะคะมีความวิ่งมีความอะไรที่แตกต่างมาก พอใจมากๆเลยทีนี้ก็จะได้ใส่ต่างหูคู่ที่คู่โปรดของโอแล้วแหละนะคะถือว่าชอบมากๆเลยนะหลายๆคู่ที่เรามานำมาทำความสะอาดมีความขาววิ่งมีความเป็นมีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นความมีระยิบระยับมากยิ่งขึ้นมีความเป็นเพชรเป็นพลอยนะคะทุกคนมีความเป็นเงินมากยิ่งขึ้นนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาลองทำไปด้วยกันนะใครอยากลองทำไปลองทำดูนะสาวๆที่ชอบใส่ต่างหูแล้วใส่มานานแล้วมีความหมองคล้ำมีความเป็นคราบเป็นคราบเหงื่อคราบไคลนะมีความไม่มีความขาววิ่งแล้วนะลองมาทำเหมือนโอดูนะคะนะคะลองทำดูเนี่ยเราก็จะถูกใจเดี๋ยวเราไปลองทำหลายๆวิธีเหมือนที่โอบอกนะคะจากของวัสดุที่เรามีในบ้านนะไม่ต้องใช้น้ำยาล้างจานไม่ต้องไปซื้ออะไรให้มันเสียไม่ต้องไปใช้น้ำยาเช็ดเครื่องประดับล้างเครื่องประดับนะคะเนาะนะคะ นี่แหละเราก็ลองทำจากของที่เรามีในบ้านนะคะลองทำดูนะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่มารับชมลาไปแล้วนะคะสวัสดีจ้าวันนี้ไม่เห็นหน้ากันบ๊ายบายจ้า ลากันแบบนี้นะลากันแบบนี้ขอบคุณที่มารับชมนะขอบคุณมากมายจ้าสวัสดีจ้า เฮ้จะได้ใส่แล้วทีนี้ก็จะได้ใส่เครื่องประดับของเราแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะลองทำ หลายๆตัวเลยนะคะลาไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ